สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะมื้อนี้ตีจะพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูผักกูดดองสามรสไปกินกันค่ะ เก็บไว้กินนานๆเลยนะจ๊ะเนาะนี่หน้าตาที่ดองแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้จ้ะ กูดๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ ตีกินไปแล้วค่ะ ตีดองแล้วก็ตีโพสต์ลงใน YouTube นะจ๊ะเนาะเจ้าตีก็กินไปแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะสามรสแซ่บจ้ะ นะคะ แล้วก็ส่วนผักกูดที่ตีเก็บมาเมื่อวานนะจ๊ะตีก็มาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตีก็แยกไส้คัดไส้เรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ไส้นี่ที่ตีจะดองนะคะ คือไส้เล็กจิ๋วนะคะ ที่กำลังโผล่ออกจากตอใหม่ๆนะคะ ตีก็จะเก็บมานะจ๊ะเนาะเพื่อทำการดองค่ะ เวลาเราไปดองนะคะ texture เขามันจะมันมันจะกรอบมันมันจะบ่ยุ่ยค่ะถ้าเกิดว่ามันยาวจังซี่นะคะถ้ามาดองแล้วความกรอบมันจะบ่ไข่บ่ไข่แน่นปานใดคือคือเนื้อสัมผัสเขาจะบ่ไข่แน่นนะคะเพราะมันจะมันจะนิ่มจักหน่อยเนาะจ๊ะเนาะเพราะฉะนั้นไส้นี่ดองแซ่บจ้ะ ลองเบิ่งนะคะพี่น้องถ้าผู้ใดมัก แบบเอ่อสไตล์อันหน่อยๆคือจังกับตีนี่ค่ะลองเอามาดองเบิ่งเนาะจ๊ะเนาะเราจะได้อีก texture หนึ่งค่ะ มันแซ่บก็เลยมาแชร์บอกพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะอืมส่วนอันยาวๆเนี่ยค่ะ ตีก็จะ เก็บไว้เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะไว้ถ้าผัดถ้าแกงถ้ายำก็ได้จ้ะเนาะ แล้วก็ขอชี้แจงนิดนึงเนาะค่ะเพราะว่ามีพี่น้องเอ่อยังก็คอมเมนต์ถามเข้ามาเนาะค่ะว่าเป็นหยังตีคือบ่ปล่อยให้เขายาวแล้วค่อยจั่งเก็บเนาะจ้ะเหตุผลหนึ่งคือเป็นเป็นเหตุผลที่ชอบส่วนตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันเป็นเหตุผลที่ตีมักส่วนตัวเด้อค่ะสำหรับผู้ใดมักกินไส้ใดอันนี้เราบ่ว่ากันเนาะค่ะผู้ใดมักไส้ยาวก็เก็บไส้ยาวไปผู้ใดมักไส้น้อยคือจั่งตีก็เก็บไส้น้อยจ้ะส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบกินไซส์เล็กค่ะเล็กเล็กน้อยๆแบบนี้เนาะจ้ะ จนถึงยาวประมาณคืบคืบ หนึ่งเนี่ยจ้ะประมาณนี้เนาะความยาวเนาะค่ะเนาะถ้าถ้าเลยนี่ไปแล้วมันเปิดแล้วตีก็จะบ่ค่อยมักมักกินแล้วเนาะจ้ะถ้าคืบหนึ่งนี่ค่ะเอามาตากแห้งเด้อพี่น้องเด้อถ้าเก็บมาเอามาตากแห้งถนอมอาหารไว้ค่ะ มันจะได้ texture อีกแบบหนึ่งค่ะถ้าแบบเล็กๆป้อมๆแบบนี้แน่นๆแบบนี้ เอามาต้มแช่แข็งแช่ฟรีซไว้จ้ะมันจะ texture เขามันจะยังคงแบบสภาพได้ดีกว่าเนาะจ้ะเนาะมันจะบ่เละบ่นิ่มนะคะอันนี้เว้าในในเอ่อแบบที่ตีทดลองมาเนาะจ้ะเนาะอืม นะคะแล้วก็ส่วนเอาไปผัดเอาไปหยังนี่ค่ะยำใส่นี่ได้เลยจ้ะได้เลย ไม่มีปัญหาแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของพี่น้องเฮาแต่ละคนนำเด้อจ้ะ เพราะว่าคนเฮามันก็ชอบบ่มักคือกันเนาะจ้ะเนาะบางคนก็มักกินก้านยาวก็แล้วแต่เฮาเลยจ้ะ นะคะเหตุผลหนึ่งที่ทำไมชอบเก็บแบบสั้นๆเนาะค่ะทุกปีเห็นแต่ตีเก็บแบบนี้เนาะจ้ะเนาะก็เลยอยากมามาอธิบายพี่น้องฟังแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะอืมนั่นล่ะค่ะ กะเดี๋ยวตีจะพามาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมันก็บ่ยากหรอกจ้ะมันบ่ยากเลยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ค่ะก่อนอื่นที่ตีจะนำผักกูดเฮาไปดองนะจ๊ะตีจะเอาเขามาต้มก่อนเนาะค่ะประมาณห้านาทีก็พอค่ะตีจะต้มไปก่อนนะจ๊ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งจ้า โอเคจ้า พอน้ำเดือดเราใส่เกลือไปน้ำจ้ะ ยุมหนึ่ง นะคะ เมนูแซ่บๆ อยากแชร์ต่ออยากบอกต่อจ้ะพี่น้อง โอเค พอน้ำเดือดแล้วนะจ๊ะ เฮากะเอาผักกูดของเฮาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วลงไปเลยจ้ะ ต้มไปห้านาทีก็พอนะคะ พอถ้าต้มโดนแล้วมันจะ มันจะ จะเจอเขามันจะเละเกินไปมันจะเคี่ยวบ่กรุบนะคะเนาะ นี่ แต่เราก็จะไป ล้างขวดเตรียมไว้ค่ะที่นี่ เราจะเนาะ ต้มขวดเราเราจะโอเคจ้า ตอนนี้ครบห้านาทีแล้วค่ะ ที่ก็จะปิดไฟเลยเนาะ ปิดไฟแล้วก็จะเอาไปนอกน้ำเย็นค่ะ เราจะเข้าไปนอกน้ำเย็น แล้วก็เขาจะมา อ่า บรรจุใส่ขวดโหลกันค่ะ จ้า เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดน้ำดองกันค่ะ อันนี้น้ำเปล่าใส่ไปแล้วนะคะเนาะ เปิดไฟเลยค่ะ เราก็จะมาใส่ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูด้วยจ้ะเด้อ เกือบประมาณเท่ากันนะคะ กับน้ำเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสชาติอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง เราก็ใส่ไปแล้วแล้วก็ ที่จะใส่น้ำตาลเนาะจ้ะ อันนี้เป็นน้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาลที่พ่อใหญ่เรากินน้ำได้เนาะจ้ะ ที่จะใส่ไปเนาะ มันเหมือนน้ำตาลแดงนะจ๊ะ พี่น้องมีน้ำตาลอีกอย่างก็ใส่ไปเลยจ้ะ ที่จะใส่ไป ประมาณสอง ช้อน โต๊ะใหญ่ๆจ้ะ ประมาณนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมา ชิมรสอีกรอบนึงว่าเราต้องการรสชาติประมาณใดจ้ะ แล้วก็จะมีเกลือนะจ๊ะเนาะ เกลือตีก็จะใส่ไป ช้อน อันนี้เป็นเกลือแดงนะจ๊ะเนาะ สีก็จะสวยขึ้นเลยค่ะ คนให้ละลาย คนไปจนมันมันเดือดพุ่นละค่ะพี่น้อง ไอ้ น้ำมันเดือดเลยจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสชาติกันนะคะ ว่าเราจะเอา ความ ต้องการประมาณใดจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมนะจ๊ะเนาะว่ารสชาติ มันจะประมาณใดตอนนี้ อืม เปรี้ยวได้แล้วค่ะ เค็มได้แล้ว ขาดน้ำตาล เพิ่มน้ำตาลไปอีก เพิ่มน้ำตาลไปอีกประมาณ สองช้อน คือเก่าค่ะ สองช้อนโต๊ะ ที่ต้องการให้เข้าออก หวานสักหน่อยจ้ะ โอเค ประมาณนี้เลยจ้ะ คนไปให้หม้อเดือดอีกรอบจ้ะ โอเคจ้า ตอนนี้น้ำหม้อตีเดือดแล้วจ้าตีก็จะปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยค่ะเนาะ เขาค่อยบรรจุใส่ขวดโหลน้ำกันจ้า จ้าแล้วเราจะมาบรรจุขวดผักกูดใส่ขวดโหลกันนะคะ ขวดโหลนี่ตีต้มทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ต้มน้ำนะคะล้างขวดอีกรอบนึงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาผักกูดของเราค่ะเอาลงไป ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะมือเนาะ ทุกอย่างต้องสะอาดนะคะเพราะนั้นมันจะเสียใดจ้ะ ลงไปเลยนี่ ตีบ่ได้เอาขากล่องมาอันนึงค่ะเนาะ เดี๋ยวตีขอยัดลงไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ น้ำของเราก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ ลงไปเลย นี่ค่ะ ก็ว่าให้ท่วมนะคะ นี่เนาะได้น้อยนึงใส่ไปหมดเลย นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องตีกะดองเรียบร้อยแล้วจ้ะ แค่หนึ่งวันก็ทานได้แล้วค่ะพี่น้องทิ้งไว้มื้ออื่นเช้าเรากินได้เลยค่ะ เนาะสีมันก็จะออกเป็นสีเปลี่ยนสีเป็นสีจืดๆสีเหลืองๆหุยๆค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะเนาะผู้ใดสนใจในเมนูอ่าผักกูดดองสามรสก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะที่เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งคร่าวๆจ้ะเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะฝากคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ